รีวิว Mitsubishi Xpander GT จากผู้ใช้งานจริงมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบและปาล์มคลิปนี้จะมารีวิวเจ้านี่ Xpander GT นะครับว่าจากที่ใช้งานจริงมาแล้ว ใช้มันมา
อ่าหนึ่งปีประมาณหมื่นโล
หนึ่ง ปีกับอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกิโลเมตรว่ามีอะไรบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างก็มาเริ่มกันเลยครับ แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะล้างรถไปคุยไป ก็เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะล้างรถก่อนก็คือฉีดน้ำล้างรถก่อนอ่ะเพื่อนปาล์มจัดไป เดี๋ยวเราจะถามเพื่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อนฉีดเลย
เออกูเนี่ยต้องฉีดเพราะว่ามึงเป็นเจ้าของคลิปถูกต้อง
เจ้าของรถฉีดไป
โคตรกังเลยว่ะ เก่ามาก
ปกตินี้คันนี้ล้างเองบ้างปะ
ล้างเองบ้างนานๆทีไม่ค่อยมีเวลาส่วนใหญ่ก็จะเข้า
อ๋อ
car care
ไซส์นี้ปกติล้างเท่าไหร่ร้านอาชีพ
เอ่อเริ่มต้นร้อยห้าสิบนะแล้วแต่ร้าน
อ๋อ
ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วแต่
แต่ไม่ได้ลงแว็กใช่ไหมในสองร้อยห้าสิบเนี่ย
ใช่เคยล้างแพงๆมาล้างเคลือบประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
เคลือบสีเท่าไหร่ ตอนนี้ล้างเองนะ
อ่าวันนี้ล้างเอง วันนี้มาล้างบ้านเพื่อน
น้ำฟรีไฟฟรี ทำไมทำไมถึงซื้อคันนี้
อ่าเป็น มันเป็นรถครอบครัว
คือคือคือ
มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งก็เลยพอมีลูกก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้
อ๋อคือว่าที่ซื้อคันนี้เพราะว่า
อืมมันสะดวกขนของได้เยอะ
นั่งได้หลายคนหลายคน
อืมนั่งได้หลายคนคุ้มค่าในราคาไม่ถึงล้าน
แล้วแล้วแล้วมีตอนนั้นอ่ะมีเปรียบเทียบอะไรบ้าง
ตอนนั้นที่เปรียบเทียบจะดูเป็น hrv
อ๋อ hrv
อ่า hrv
แล้วมีพวกอะไรซูซูกิ Ertiga อะไรไหม
แล้วก็เอาไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ดูซูซูกิเออใช่ดูดู
ก็ดูแค่สองตัวนี้
Honda กับ Mitsu เจ็ด
ตอนนี้เรามีน้ำด้วยทั้งหมดสองถังนะครับเพื่อล้างไว้แล้วกันนะเรา
ได้เพื่อนก็ถามไปเดี๋ยวเราล้าง
ตอนนี้ก็ฉีดโฟมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ถูอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วพอซื้อแล้วเป็นไงบ้างว่ารถคันนี้แบบใช้ดีไหมบอกว่ากินน้ำมันป่ะ
ที่วิ่งมาปกติวิ่งในเมืองก็ประมาณก็แปดเก้าโลลิตรนะ
ในเมืองนี้ตรงไหนของในเมือง
ในเมืองก็รัชดาเส้นรัชดาพระรามเก้าอะไรพวกเนี้ยอ่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดก็ประมาณสิบห้าได้นะครึ่งครึ่งเลยอ่ะสิบสิบสี่สิบห้าโลลิตรอ่ะ
พระรามเก้า เคยขับแล้วได้อัตราสิ้นเปลืองสูงสุดเท่าไหร่บอก ถึงยี่สิบไหม
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เกินใช่ไหม
ปกติที่ที่เห็นในขับสูงสุดเออไม่ถึงประมาณสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดเออที่เห็นนะนะ
ต้องขับนิ่งๆต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเหยียบหกสิบอ่ะโอ้รถกูโดนขูดแน่ๆเลยเห็นรอยแล้ว
คือในการที่เราล้างรถเองเนี่ยจะมีข้อดีจะรู้ว่าเนี่ยรถเราอะตรงไหนเป็นรอยหรือเปล่าเพราะเราไปล้างร้านตามร้านเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราเนี่ยเราจะได้เห็นทุกสัดส่วน
อืม
ไฟหน้าเป็นไงบ้าง
ไฟหน้า
สว่างไหม
ไฟหน้ามันจะมันให้เดิมๆมามันให้เป็นหลอดฮาโลเจนสีเหลืองถ้าเราอยากสว่างเราต้องไปเปลี่ยนหลอดเอา
เดิมๆ อ๋อไม่เป็นซีนอนก็ แอล อี ดี แต่คันนี้เปลี่ยน
อ่ะ
แอล อี ดี ไปแล้วนะ
เปลี่ยนเป็น แอล อีดี
เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ด้านบนสว่างไหมสว่างป่ะ
สว่างสว่างเยอะเลยขึ้นสว่างมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เท่านึงได้ไหม
ได้
เปลี่ยนทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนคู่เลย
ได้แล้ว ทำรีวิว
มันเคยทำรีวิวไว้แล้วนี่ อืม
แล้วคันนี้มีข้อข้อดีนี่มีอะไรบ้างนั่งนั่งได้เจ็ดใช่ไหม
อ่านั่งได้เจ็ด
แล้วมีอะไรอีก
นั่งได้เจ็ดแล้ว
ข้อดีแบบที่ประทับใจอะไรเงี้ย
คือชอบนะมันมันรู้สึกมันนั่งแล้วมันกว้างคนตัวสูงอย่างเราไปนั่งแล้วขามันไม่ติดอะเบาะหลังอะ
นี่สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบนั่งได้สบายๆเลย
นี่คือนั่งแถวหน้าหรือแถวกลาง
นั่งแถวแถวเบาะหลังสุดอะ
คือขนาดนั่งนั่งแถวสามอ่ะนะใช่ไหมยัง
ใช่แถวสามอะ มาใช้โฟมฟรีที่บ้านเพื่อน
แถวน้อย ใช้โฟมมันล้างรถสนุกนะจริง
อ่ามันรู้สึกมันมันมีอะไรดีวะ
มันสนุกดีอะ
โอเคอยู่นะงั้นเดี๋ยวมาล้างทุกเดือนแล้วกัน
มามา แล้วคันนี้มันมีมีแอร์แอร์กี่ตอนแถวหลังมีไหม
<laughs> มันเป็นสองช่วงมันเป็นแอร์มันแยกกันมันแยกเหมือนเขาเรียกว่าไงอะ
แอร์แอร์ข้างหน้าปกติอยู่แล้วแล้วก็แอร์แถวสองแถวสาม
แอร์แถวสองอ่าใช่
ก็คือเป็นข้อดีคือคนข้างหลังก็จะไม่ร้อน
หมายความว่าที่แยกกันนี่คือ ระบบแอร์มันแยกหน้ากับแยกแยกหลังแต่ว่า
อ่า
แอร์ข้างหลังเนี่ยมันมีแค่จุดเดียวคือจุดเบาะสอง
อ๋อมีเฉพาะแถวสอง
อ่าเฉพาะแถวสอง
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมอ่ะถึงซื้อตัว จี ที เพราะว่าตัว Xpander Xpander จริงๆแล้วมันมีตัวสองรุ่นย่อยเนี่ย
เพราะว่าอย่างตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันมันเยอะกว่ามีระบบ push start ด้วยแล้วก็
อ๋อเข้ารถแบบไม่ต้องใช้กุญแจนี่เลย
อ่าไม่ไม่มีกุญแจ
เค โอ เอส
แล้วก็พวกล้อแม็กอะไรเงี้ยตัวนี้มันได้เป็น ล้อแม็ก
สิบหกหรือสิบเจ็ดอันเนี้ย
อันนี้สิบหกนะ รู้สึกจะสิบหก
เขาให้เป็นยางไอ้นี่มารุ่น Ecopia
อืม
ไซส์สองศูนย์ห้า
สิบหกป่ะ
ห้าสิบหก ใช่
อืมแต่ว่าตัวนั้นมันจะให้สิบห้า
อ๋อถ้าเป็นตัวไม่ใช่ จี ที เนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปมันจะเป็นขอบสิบห้า
อืมสิบห้า
ก็คือที่จะเป็นลาย two-tone เป็น ดำตัดกับตัวเนี่ยขัดเงาลายนี้หกนิ้ว
อืม
ได้ option เยอะ
ได้ option มันได้ option เยอะกว่า
แล้วสเกิร์ตนี่
ทีนี้สเกิร์ตมันเป็นของแถมที่เราต้องคุยกับเซลล์พวกสเกิร์ตพวกคิ้วกันฝนอะไรเงี้ย
อ๋อ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเนี่ยตรงเนี้ยขอบคิ้วตรงเนี้ย ที่กระจกเนี่ยเป็นโครเมียม
อืม
ถ้าไม่ใช่ จี ที ตัวนี้มันจะเป็นสีดำเป็นยาง
เป็นยาง
แล้วก็แล้วแล้วมือจับเนี่ย ถ้าไม่ใช่จี
อืม
ที มันจะเป็นสีสีเดียว
เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ
สีเดียวกับตัวรถแล้วไฟหลังไฟท้ายมันเป็นเป็น แอล อี ดี ป่ะ
เป็น แอล อี ดี เป็นไฟเส้นสวยเลย
เส้น
รู้สึกตอนท้ายมันจะเหมือนกันนะกับตัวธรรมดาเนี่ย
อ๋อคือไฟท้ายเหมือนกันใช่ไหม
อืมน่าจะเหมือนกัน
มา
อ๋อแล้วก็ตัวที่มันไม่ใช่ จี ที มันมันไม่มีไฟตัดหมอก
ข้างหน้าใช่ไหม
อ่าไม่มีตัดหมอก
อ๋อต้องติดเพิ่มถ้าไม่ใช่
ใช่
G
โอ้มันใช้โฟมแล้วมันดูสะอาดขึ้นเยอะเลย
อุปทานหรือเปล่า
เอ้ยอันนี้เรื่องจริงบอกแล้วเดี๋ยวต้องมาล้างบ่อยๆติดใจ
ไม่แต่เราว่าแบบแบบนี้ดีนะเราว่ามันไม่ได้เปลืองน้ำเหมือนใช้สายยาง พันสองพันกว่าบาท
มึงนึกอะไรได้มึงถามเลยนะ
อะไรนะ
ข้อดีไงข้อเสียอะไรเงี้ยมีไป
เออแล้วข้อดีมัน
ข้อ
อืม
ข้อดีไปแล้ว
แล้วเราชอบอะไรนอกมันข้อดีเป็นแบบไหน
มันมันอยู่ที่คนมากกว่าว่าว่าเราชอบอะไร
เพราะว่าวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ของคนไม่เหมือนกัน
เพราะเราคือคิดว่าคือ
อ่า
บ้านเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนแบบว่ามีครอบครัวใหญ่ไปไหนมาไหนด้วยแบบด้วยกันหลายคนใช่ไหม
ใช่ อ่าถูกถูกเวลาไปไหนมาไหนคือพ่อแม่บางทีพ่อแม่ไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกรถที่มัน
คือทำนั่งได้เจ็ด
ตอบโจทย์เรา
เราเคยนั่งกันเจ็ดคนไหม
เคยก็นั่งได้เลย
ไปไหน ไปที่ไหน
ตอนไปเจ็ดคนก็นั่งไปต่างจังหวัดอะอย่างตอนนั้นไปชลบุรีมั้ง
อืมคนนั่งหลังว่าไงบ้าง
อืม ก็ได้นะปกตินั่ง ไม่มีอะไรนั่งสบายสบาย
ก็ไม่ได้บ่นอะไรใช่ไหม
ไม่ได้บ่นอะไร
บ่นมีแต่ชมใช่ไหม
มีแต่ชมมีแต่บ่นนิดหน่อยว่าไม่ขับรถไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ แล้วอย่างนี้แถวสามใช้บ่อยปะ
แถวสามไม่ค่อยบ่อยอ่ะเพราะว่า ไม่ช่วงนี้มันไม่ได้ไปไหน
อุ้ยแต่ไฟไฟหน้าไฟหน้า Xpander มันใหญ่มากเลยนะ เนี่ยไฟหน้ามันโคตร
อืมใหญ่ใหญ่ อืมมือถูฝั่งนู้นกัน
ข้อเสียเป็นไงบ้างมีแบบอะไรที่แบบเจอบ้างยอดฮิตเขาเรียกอะไรเคยได้ยินว่าอะไรนะหลังคา
ที่มัน
pop corn อ่ะ
อ่าหลังคามันมันจะดังเนื่องด้วยแอร์มันเป็นสองจุดเวลาเหมือนอากาศร้อนไปเจออากาศเย็นมันก็มันหลังคามันลั่นอ่ะแต่มันแก้ไขได้คือเราต้องคือคือเหมือนเราต้องเข้าศูนย์อีกทีหนึ่งอ่ะเราให้ที่ศูนย์แก้ให้โดยการเปิดหลังคา
แก้ได้ปะ
เปิดด้านใต้ออกมาแล้วก็เอา
ถอดประกอบใหม่
เอาแผ่นอะแผ่นอะไรไม่รู้ไปลองใส่เข้าไป
อ๋อชั้น
แต่เราแต่เราไม่ได้ให้มันทำเพราะว่ากลัวมันทำข้างในเลอะ
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องเรื่องหลังคาลั่นมันมันไม่ได้เป็น คือมันไม่ได้เป็นตลอดอะนานๆมันจะเป็นทีนึงอืม
เพราะว่าถ้าถอดประกอบถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวก็
ถอดประกอบไม่ดีเออก็เดี๋ยว
มันมีเสียงอีก
รถมีปัญหาอีกเดี๋ยวมันทำข้างในเราภายในเราเลอะอีกเราก็เลยใช้ไปไม่เป็นไร
เป็นกันเยอะใช่ไหม
เป็นกันเยอะ
นอกจากนี้เรามีอะไรกัน
แล้วก็
ไฟไม่สว่าง
ไฟไม่สว่างมันก็ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมมันก็
ตามราคารถอะนะ
ตามราคาเออ เรา
ไปเปลี่ยนเพิ่มได้
มันอยู่ที่เราใช่ทีนี้ เรื่องอัตราเร่งเนี่ยมันจะ หนืดเวลาออกตัวถ้าเกิด ถ้าเกิดเคยขับรถเร็วๆมามันจะรู้ว่ามันจะช้าเร่งไม่ค่อยขึ้น
นะ สมัยก่อนเนี่ยใช้รถอะไรมาก่อนถึงมาไปใช้คันนี้
เมื่อก่อนใช้ Vios กับตัว City
ซิตี้
อ่า
ซิตี้เครื่องพันห้าก่อนตอนเนี้ยก่อนที่เป็นพันหนึ่งพันเทอร์โบอ่ะคือคันนี้จะค่อนข้างอะไรนะอืดกว่าหน่อย
ใช้มาสองตัว City พันห้า อืม อืดไม่หน่อยอ่ะอืดกว่าเยอะเลยแหละเวลาช่วงออกตัวเพราะว่ามัน
รถมันหนักอ่ะ
รถมันหนักอ่าเรารู้สึกแรงม้ามันก็ไม่เยอะ
มันพันห้าเท่ากันปะ
เครื่องพันห้า
อันนี้ก็พันห้า
เออนี่ก็พันห้า
พันห้าเหมือนกัน
แต่แต่เนื่องด้วยตัวเล็กตัวรถมันหนักด้วยใช่ อืม
อืด
อืมแต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้แข่งกับใครอยู่แล้วไง
พวงมาลัยหนักไหม
จริงๆไม่หนักนะ
เบาใช่ไหม
เบาเบาเบาเลย ที่ไม่ชอบหลักๆก็คือ เรื่องหลังคาเนี่ยแหละ
แต่ไปอ่านมาเขาบอกว่าอะไรไอไอเบรกมืออ่ะมันสูงอ่ะเนี่ยเบรกมืออ่ะมัน มันใหญ่เลยปะ ไม่รู้เป็นปัญหาป่ะ
ไม่จริงๆเราไม่เป็นนะ มันอาจจะใหญ่นะ
เนี่ยเบรกมือเนี่ยมันแบบ
แต่ว่าเรื่องด้วยเราตัวสูงไงมันอาจจะไม่ได้มี
เหมือนมันสูงมาก
อ่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็น defect อะไรกับเราอ่ะเออ
ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม แล้วเดิมๆรถคันนี้นี่จอมันเป็นจออะไรจอวิทยุอะ
ใช่ จอวิทยุมันเป็นจอทีวีจอแบบจอเล็กๆธรรมดาเลยประมาณเจ็ดนิ้ว
ทัชสกรีนใช่ไหม
ทัชสกรีน
แต่นี่เปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็นสิบ สิบเอ็ดนิ้ว
อ๋อ
อ่า
เปลี่ยนจอ Android
ต้องลองดูข้างในว่าเป็นจอ Android เออ ลองเปิดไปดู
เปลี่ยนจอ Android มาแล้วก็คือแบบว่ามัน
นะฮะ จอ
YouTube Netflix อะไรได้หมดเลย
อ่าใช่
แบบ Entertainment ได้หมด เดี๋ยวต่อจอหลังด้วยใช่ไหมจอ
อ่ามีจอจอหลังด้วย
ติดเพิ่มใช่ไหม
อันนี้ที่จอหลังก็ติดเพิ่ม อ่าอันนี้ก็ติดเพิ่ม
ถ่ายข้างหลังนี่ก็มีในรถมีคาร์ซีทด้วยนะ
อืม
อ่า อันนี้จอหลัง ลูกสบายเลยดูการ์ตูน ล้างรถเหนื่อยไหม
เหนื่อย <laughs> ต้องหาคนมาล้างให้แหละ
ให้เมียมาล้างนะ
ให้เมียมาล้าง เมียก็บ่น โหเนี่ยรอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรูปล้อ
รอยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
รู้เลยใช่ปะ
ดูดิเนี่ย
รูดแล้วรู้เลย
เพิ่งรู้เลยเนี่ยล้างเองนี่
เห็นทุกอนู
รู้เลยรู้สึกเสียใจมาก
<laughs> ที่ล้างเนี่ย
ที่ล้างเอง
คือถ้าไม่ล้างนี่ไม่รู้
รู้ไม่ล้างก็ไม่รู้รู้งี้ไม่ล้างดีกว่า
เออแล้วงี้ครบหมื่นโลนี้เข้าไปเช็คระยะมาบ้างยัง
<laughs> ตอนนี้ยังเพิ่งเช็คล่าสุดไปห้าพัน
อ๋อมีห้าพันโลด้วยเหรอ
ใช่
ไม่รู้ก็จะเข้าจากพันหมื่นโลเลย
ห้าพันแล้วไปหมื่น
แล้วห้าพันเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องป่ะ
ห้าพันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปทีหนึ่ง
แล้วตอนหมื่นโลต้องเข้าอีกรอบไปเนี่ย
หมื่นโลก็เข้า
หรองี้เปลี่ยนทุกห้าพันเลยเหรอ
เออก็ห้าพัน
แล้วทำไมไม่ทำไมไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เป็นสังเคราะห์แล้วมันแบบว่าเข้าทุกหมื่นโลไปเลยไม่ต้องเข้าไปบ่อย
ก็ก็เดี๋ยวหลังจากมันไม่มีมันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีคูปองให้ก็ว่าจะเปลี่ยน
อ๋อเพราะว่า
ไปหมื่นโล
เขาแถมให้กี่ครั้งอ่ะถึงแสนโลเลยป่ะ
ใช่ให้ถึงแสนนะ
หรอแปลกนะปกติมันน่าจะเข้าทุกหมื่นโลนะ คิดว่ารถ Xpander นี้เหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับรถครอบครัวนะ คนที่มีครอบครัวก็สนใจ ซื้อได้ราคาไม่แพงแล้วก็คุ้มเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยขนของก็ได้ อ่า
แล้วมันพับเบาะ พับเบาะแถวกลางเข้ามาดิปะ
เบาะแถวกลางพับได้อีกใช่
พับเรียบเลย
พับสองเบาะเลยเป็นเบาะสามเบาะสองพับเรียบได้เลย แล้วก็เก็บของได้ยาวเลย
ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้รถเจ้า Xpander นะครับ จี ที เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กับระยะเวลา หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แล้วก็มีการรีวิวล้างรถไปในตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบอกเพื่อนๆได้ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ
บายครับ
เจอกันครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวจะ test ไฟดู อันนี้ไฟหรี่ อันนี้ไฟไฟสูง
ไฟธรรมดานี่ไฟสูง
ไฟธรรมดา อันเราไฟสูง อ่า โอเค เดี๋ยวกลับกันเดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้าม ปิดไฟก่อน อันนี้ไฟหรี่ ไฟหรี่ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ เอาตัดหมอกด้วย นอนี่เปิดเต็มไฟตัดหมอกด้วย ดูดูจอแอนจอนี้สิ นี่จอใช่ไหม
อืมจอ Android
เราว่า Wi-Fi นี้ต้องปล่อย hotspot จากมือถือเอาใช่ปะ
ใช่ ใช่ถูกต้องขอ hotspot จากมือถือ
มันเท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่นะจอเนี้ย
เอ
หรือว่าแถม่มา
อ ติดมากับรถเอ้ยแถมแถมมากับกับกับเซลล์
เขาว่าประมาณเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับคุยกับเซลล์ น่าจะประมาณเจ็ดพันแปดพัน
อ๋อโอเค
น่าจะได้อยู่
บาย บายบาย